นครนายกกับหมาหมา
พาหมาเที่ยวฝึกหมาว่ายน้ำที่นครนายกกัน ใครชอบเที่ยวส่วนหมาชอบว่ายน้ำห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ เราอยู่กันที่ Gingerbread House จังหวัดนครนายกนะ ที่นี่มีร้านอาหารที่พักและสระว่ายน้ำหมาด้วย ทริปนี้เกิดจากการอยากพาหมาหมามาว่ายน้ำ แล้วก็นี่น้องสาวแท้ๆของเชอรี่ชื่อเปิ้ลค่ะ นางขอมาเที่ยวก่อนจะคลอด ที่สำคัญหมาใหญ่มาได้ด้วย อย่างสายลมนี่หนัก สามสิบ โลเลยนะ พื้นที่สวนตรงนี้ทั้งหมดสามารถปล่อยหมาวิ่งเล่นโดยไม่มีสายจูงได้เลยนะ เพราะว่าเขามีรั้วรอบขอบชิด ที่พักก็น่ารักมากเลย แต่เดี๋ยวเชอรี่ขอรีวิวคลิปหน้านะ ตรงนี้เป็นทางเข้าไปคาเฟ่นะคะ อยากจะถ่ายมาให้ทุกคนดูว่าเขาจัดสวนแล้วก็ต้นไม้น่ารักมาก อย่างกับอยู่ในอังกฤษเลยอะเชอรี่บอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่น้องหมาคนไหนสายถ่ายรูปต้องชอบที่นี่มากแน่นอน อันนี้นะคะ ด้านข้างคาเฟ่กินไปแล้วก็ดูน้องหมาของเราว่ายน้ำไปสะดวกมาก ที่นี่เขามีชื่อไทยด้วยนะ บ้านขนมปังขิง ส่วนพวกเราเป็นแขกที่มาพักก็เลยจะมากินข้าวในอีกโซนหนึ่งนะ พวกเราขอมากินข้าวก่อนพาหมาหมาลงน้ำกัน
นี่ยำมายงชิด ดูมายงชิดสิ
กินข้าวกันเสร็จแล้วไปว่ายน้ำกัน
เป็นสระว่ายน้ำ ไปแล้ว ดูสิสระว่ายน้ำน่าว่ายมากเลย
ก่อนอื่นก็ต้องใส่ชูชีพกันก่อนนะ
เอาของไปเก็บก่อน
โถลูกโดนหิ้วเป็นกระเป๋าเลย หมาทั้งสามตัวนี้เป็นของน้องเชอรี่เองค่ะ พันธุ์เชตแลนด์ชิปด็อก เรียงจากซ้ายไปขวา แรมฟืน คุณพ่อ ข้าวปุ้น คุณลูก ข้าวจี่ เมียในอนาคตของแรมฟืนค่ะ ข้าวจี่ น้องเล็กสุด ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในการว่ายน้ำของเธอนะ ถึงแม้ว่าสีหน้าออกอาการว่ากลัวมาก แต่นางก็สู้ไม่ถอยค่ะ เก่งมากลูก ส่วนข้าวปุ้นตัวด้านหลังก็เป็นการว่ายน้ำครั้งแรกของเธอเหมือนกันอืมคุณพ่อวิ่งหนีเอาชีวิตรอดขนาดนี้เลยเหรอคะ โถลูก ตอนลงไปใหม่ๆ ทั้งสองนางยังใช้ขาถีบน้ำไม่ค่อยเป็นนะ แต่พอผ่านไปสักพัก พวกนางก็เข้าใจการว่ายน้ำที่ถูกต้องแล้วค่ะ ในขณะที่หมาๆกำลังว่ายน้ำ ถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนลืมของก็สามารถวิ่งไปเอาของที่ที่พักตรงนู้นได้นะ อยู่ไม่ไกลเลย ส่วนร้านอาหารก็อยู่ติดกับสระว่ายน้ำเลย สะดวกมาก แถมสวยอีกต่างหาก
สองสามไป
ไม่ใช่แค่น้องหมาว่ายน้ำสนุกสนานกันเท่านั้น แต่พวกเราที่เชียร์บนขอบสระลุ้นกันจนลืมเวลาไปเลย
โอ้โห กระโดดติดได้อันดับหนึ่ง
ถ้าไปกันหลายครอบครัวว่ายน้ำหลายตัวจะสนุกมากเลยค่ะ
มะยงชิดชีสพายค่ะ
อันนี้เป็นมะยงชิดชีสพายนะคะ คุณแม่นั่งกินเค้กดูลูกๆว่ายน้ำนะคะ ช่างไม่แฟร์เหลือเกินหมาหมาบอก
และเชอรี่จะมาแชร์ trick ฝึกน้องหมาให้ลงน้ำเองแบบง่ายๆนะ หนึ่ง ให้เรายืนที่บริเวณบันไดขอบสระก่อนนะคะ สอง โยนของเล่นลงในน้ำ สาม ให้เขาวิ่งลงไปในสระเองนะ เพิ่มความมั่นใจให้เขากล้าลงสระในครั้งถัดไปเองนะ
เออ <laughs> เก่งมากซาโดเก่งมากกู
พอเขามั่นใจและชอบ คราวนี้แหละค่ะ เขาก็จะสนุกและ enjoy กับการว่ายน้ำเลย ทีนี้ว่ายกี่รอบก็ไม่ยอมหยุดเลยค่ะ ดูตัวอื่นสิ อยู่แต่ข้างบน ส่วนซาโดะ enjoy อยู่คนเดียวไม่สนใจใครเลย
ลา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  ฮ่าว่ายน้ำสนุกดีจังเลยฮะ
แฮะ ตรงนี้มีคนแอบอยู่หนึ่งอัตรา เชอรี่ชอบช็อตนี้มากเลยทุกคน เลยอยากจะเก็บภาพมาให้ทุกคนดูนะคะ
เอาไงเอาไง
คือโอมนั่งอยู่ฝั่งด้านนู้นของขอบสระ ซาโดะก็พยายามที่จะลงไป และในที่สุดนางก็ตัดสินใจว่ายน้ำลงไปในสระว่ายน้ำ ว่ายไปหาโอมเองเลยอะ แม่เห็นแล้วแม่ภูมิใจสุดๆเลยซาโดะ
โอ้โห
เก่งมากลูก แล้วเชอรี่ก็เรียกเขากลับมาค่ะ แล้วซาโดะก็ว่ายกลับมาจริงๆด้วย เก่งมาก
Boy
คนเป็นแม่แบบพวกเราเห็นแค่นี้ก็ยิ้มแก้มปริละค่ะ
boy
ใช่ไหมคะทุกคน
boy ไป
ตอนสุดท้ายเชอรี่เลยขอให้โอมเอาชูชีพของซาโดะออก
เก่งมากซาโดะ
และปล่อยให้เขาว่ายแบบฟรีสไตล์เลยค่ะ
boy
ทุกคนเห็นแบบนี้แล้วกลับไปฝึกน้องหมาตัวเองที่บ้านให้ว่ายน้ำกันดูนะคะ
และนี่นะคะก็เป็นที่อาบน้ำของสาวๆแล้วก็หนุ่มๆอาซาโดะไปจอย
ที่นี่เขามีบริการอาบน้ำให้น้องหมาฟรีสำหรับผู้เข้าพักทุกคนเลยนะคะ นี่แหละค่ะที่เป็นเหตุผลที่พวกเราเลยมาที่นี่กัน อาบน้ำเสร็จแล้วก็ต้องไปเป่าขนกันนะคะ
ไปเป่าขน
ไป เข้าไปเลย รีวิวต่อคลิปหน้านะคะ